ห้าสี่สามสองจูนเดิน ซ้อมนะซ้อมเข็มวิ่ง
มาซิ่งซะด้วยวิ่งใส่แม่แม่ตกใจปะ ปล่อย คนเล่นฉันไม่เหลือใครแล้วอ่ะ ลิน อย่ามายุ่งกับฉัน
หนาวไหมครับ
ไม่เย็น ไม่เย็น ไม่ไม่โดนน้ำเย็นไง
ไม่มีน้ำเย็น
คำถามปัญญาชาวปะถามหนาวตอบเย็น
เย้เสร็จแล้วเป็นซีนใหญ่เลย
ใช่เป็นซีนที่แบบ
เรียกได้ว่าเป็น อี พี แรก อี พี เปิดตัวของเขมจิรากับแพรนลินนะคะ
ค่อนข้างที่จะแบบใหญ่แล้วก็ยาก
ใช่
ยากในเรื่องของแบบ
มุมกล้อง
ใช่ไหนจะลด อีกไหนจะอารมณ์ต้องไปถึงแล้วคือบอกเลยว่าซีนเนี้ยพี่ชีวินเขาปั้นมาก
สุดๆบิดหลายมุมมาค่ะหมายถึงว่าจริงๆมันต้องเป็นอีกแบบหนึ่งแต่เขาก็แบบว่า
แบบ
เป็นคนหัวไวมากแล้วมีภาพในหัวขึ้น่มาวูบๆเร็ว
ใช เชื่อว่าคนที่ได้ดูพวกเราจะได้แบบเห็นอะไรแบบหลากหลายมากๆค่ะ
น่าจะ ก็ฝากติดตามด้วยนะคะ
ยังไงก็
สำหรับเรื่อง
รินไม่มีวันรักนะคะ
สามารถดูได้ที่
แอปพลิเคชัน WeTV ค่ะ
บ๊ายบาย
ลา
แต่งงานกับเข็ม เดี๋ยวนะคะ ลินไม่มีทางแต่งเด็ดขาด
ขอโทษนะเออประโยคเมื่อกี้ที่พูดว่านี่พ่อเรียกลินมาเรื่อง
อ๋อแบบขึ้นนี่พ่อเรียกลินมาที่นี่เพื่อคุยเรื่องนี้เหรอคะ ลินไม่มีทางแต่งเด็ดขาด ยังไงก็ไม่แต่ง ยังไงก็ไม่แต่งค่ะ
ถ้ารินอยากได้ตำแหน่งประธานบริษัท รินต้องแต่งงานกับเขมให้พ่อ
ไม่ได้ป่วยนะคะ ตายแล้วฟื้น ตายแล้วฟื้น พี่ฟิวต่อ พี่ฟิวต่อได้
เนาะ
ตอนรอบนี้เหรอ เราเหมือนเป็นคนโชคร้าย แต่ก็มีความโชคดี บทยาว บทยาว
เธอไปคุยอะไรกับพ่อของฉัน
อ๋อ ก็คุยเรื่องที่เข็มจะแต่งงานกับคุณลินไงคะ
หายแล้วก็รีบกลับไปทำงานด้วยนะจ๊ะ เพราะว่าพี่ส่งใบรับรองแพทย์ให้แล้ว และลาได้แค่วันเดียวจ้ะ กลับไปทำงานด้วยเนาะหนึ่งวันเท่านั้นจ้ะ บาย
ตอนนี้เราจะไปเข้าซีนน่าจะเป็นโถงทางเดินนะคะ ซึ่งวันนี้ลุคเปลี่ยนมากค่ะ วันนี้เป็นคุณครูนะคะ จริงๆแล้ว ตอนนี้เราอยู่กับป้ามาลัยนะคะ
นี่ป้ามาลัยนะคะ
แต่พี่ชีบอกว่าป้ามาแล้วนะคะ
ป้ามาแล้วค่ะไม่ใช่ป้ามาลัยนะคะป้ามาแล้ว
ป้ามาแล้วนะคะ
เป็นไงบ้างคะวันนี้ เป็นไงบ้างเราไม่เคยเจอคุณพ่อเลยอ่ะ เราก็เลยแบบว่าฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะคะ เดี๋ยวไปดูในซีนค่ะที่พวกเรารวมตัวกัน ไปดูเลย
ทีนี้เล่นกับที่นอน
เล่นกับที่นอน มีเพื่อนเป็นที่นอน
Action.
ทำตัวเหมือน เพิ่งออกจากห้องแล้วก็เป็น อ้าวคุณลิน
Morning ค่ะคุณลินรู้จัก Morning ครับคุณลินก็ต้องเป็นเสียงนี้ Morning ค่ะคุณลิน คนอะไร
พร้อมถ่าย
โอ๊ยโอ๊ยตกใจหมด
Morning ค่ะคุณลิน
นี่
คะ
เธอจะใส่กระโปรงสั้นแบบนี้ไปทำงาน
ก็ปกติดีนี่คะ คุณลินแขกไปด้วย ว้ายว้าย โอ้ยคุณลิน ไปด้วยค่ะคุณลิน
ก็ถือว่ายังงงๆอยู่ค่ะ เพราะว่าเหมือนยังไม่ค่อยตื่นทั้งคู่ แต่คิดว่าซีนต่อไปก็จะดีขึ้นตามลำดับจ้ะ
จบใช่ไหมแต่แบบ
เด็กเส้นเหรอ
เปล่าค่ะ เด็กพ่อ เด็กพ่อ เดี๋ยวก่อนค่ะ เข็มขอติดรถกลับบ้านด้วยคนนะคะ
แล้วเมื่อเช้าทำไม
แท็กซี่ค่ะ
มา
ก็คือเข้า dialogue ที่บอกว่าคืนนี้หมาเด็ก จะล่อลวงแมวป่า ให้สำเร็จให้ได้
Yes.
โอเค
แรกคือเข้าไปในห้อง รอคอยความของเราคือเมื่อไหร่คุณลินจะกลับมาเมื่อไหร่คุณลินจะกลับมางั้นส่งรูปไปอ้อนดีกว่าปึ๊บ
จะไม่ไหวมากอดได้เลยถ้าเธอเรียกหาจะไปหา
ทะเล